สนับสนุนโดย ARC SHOP เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการเติม Robux ของแท้ราคาถูก อีกทั้งจำหน่ายไอดีเกมออนไลน์ และบัตรเติมเกมต่างๆ มากมาย สั่งซื้อง่ายได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมงที่ ARC SHOP
อืม
ลงแถวนี้แล้วกันไทเกอร์พีระมิด
ได้อยู่เข้าไปข้างในแล้วใช่ปะ
อืม
เนี่ยตัวผมเข้ากับฮาโลวีนมากเลย
ไทเกอร์ได้อีโมจิกล้วยยัง
ไม่อ่ะยังไม่ได้ต้องทำไงผม
มันมีถ้ำลับให้ไปเข้าแล้วก็เอากล้วยไปบูชายันมันจะได้
เพิ่งได้สองอันก็ไม่รู้มันต้องทำไง
อีโมจิกล้วยตรงเนี้ยในแผนที่เนี่ยพี่ชี้ไปละ ตรงนี้นะ
แต่
โดดลงไปปุ๊บ ต้องมีกล้วยถือกล้วยเข้าไปอันนึงแล้วก็ไปโยนใส่แท่นบูชามันจะอยู่ข้างในลึกๆแล้วก็จะได้อีโมจิ
อ่าฮะ แล้วผมต้องเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ค่อยเอาก็ได้ว่างๆ
ไม่ไม่ว่างไม่เอาตอนนี้ดีกว่า
<laughs> โอ้ย มันคนเยอะนะตรงนั้นอ่ะจะลงตรงนี้ใช่ไหม
เฮ้ยระดับผม
เออดังนั้นเปลี่ยนจุดนะตรงนี้นะ
ระดับผมเรา ได้พี่ได้ได้เอา
แถวนี้แล้วค่อยเดินลงมา
หากล้วยไปใส่พี่
กล้วยในนั้นน่าจะมีอยู่
ใช่อะ
<coughs>
ตัวมันคือตัวอะไรวะตัวผมอะ
ของไทเกอร์เหมือนอะไรนี่แหละ
มันทาดุกิ
มันตัวแต่งมั้ง เป็นหมากระดูกอะ
ใช่แล้วมันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้มันไม่ใช่สายพันธุ์
ไม่เคยเห็นสัตว์แบบเนี้ย
ตัวอะไรก็ไม่รู้ แรคคูนเหรอ่ะ
ไม่ใช่นะ
ไม่อะแรคคูน
มันเขียนว่าสเกล อะไรสักอย่าง แคทเหรอ นี่ไงพวกไข่สีเหลืองอะด้านล่าง
อ่า
เราควรจะลงแบบตรงนี้ไทเกอร์ไม่ต้องใกล้มาก เอาเลยไหมโดดเลยไหม
โดดแถวนี้เลยพี่
โดดเลย ไม่มีคนแล้วแหละ
ไม่มีคนว่ะพี่มีแค่เราอ่ะ
เออดีละดีละ มีคน ขวาขวาขวา
เก็บปืนกันเลย
เจอมาแล้วเนี่ย แตก ตาย
ตาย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  ดีจริงแล้วผมปืนผมอ่ะ เฮ้ยไม่เอานะ
แตกไหม
ตาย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 ตัวนั้นอีกตัวหนึ่งเรื่องนี้ได้
พี่มีเกาะ แตก
เดี๋ยวข้างบนพี่เอาตายหมดเลยเหรอ
ตายหมด
เอาเรื่องว่ะผมหากล้วยอ่ะ
ระดับพี่ไทเกอร์หลังมาล้างแค้น
ได้ละ
มาคนเดียวมาคนเดียว
อะไรอ่ะ เจ็บมากพี่
ไปไหนวะ
นอกนอกพี่นอก
จะได้ไปเอาไหมเนี่ย
ตาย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 
ตอนไหนเอาไหมตอนไหน
อุ้ยพี่สนาย
ไปเอากล้วย
เอา ได้แล้วเติมได้กล้วยไปละ
อ่ะรีบขึ้นไปเลยจุดที่พี่ mark อ่ะ
ลูกซองฟ้าพี่
ก่อนที่วงมันจะบีบเข้าไปลึก ลูกซองไหนอะ แล้วก็ไปโยนใส่แท่นนะให้ตรงนะ
เดี๋ยว ไม่ได้เลย
เอ้าโยนใส่แท่นมันตรงนี้ ตรงนี้ เอาโยนเข้าไปตรงนี้เนี่ยตรงนี้โอ้ย
เอ้าโยนใส่แล้วเนี่ย มีกล้วยผมอีกไหม
เนี่ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
หมดหมด
ตรงที่เป็นจานเนี่ยให้ลงจานเนี่ย
เรื่องหากล้วย อ๋อผมนึกว่าโยนแต่แท่นผมก็โยนแต่แท่นนะ
บ้าเหรอ
ก็บอกพี่บอกโยนได้ตรงๆแต่แท่นนะผมก็โยนแต่แท่นนะ
พี่ก็ลืมไง พี่ต้องมันหมอกมาแล้วไทเกอร์ไม่ทันแล้วต้องไปแล้ว
ไม่
ค่อยเอา
เออ กล้วย เฮ้ยไม่ได้แล้ว
มาใกล้แล้วไทเกอร์รีบไป เร็ว
ผมได้กล้วยอย่างเงี้ยเลย
เร็วเดี๋ยวตาย เฮ้ยหมอกโคตรใกล้ไทเกอร์ เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้
ใกล้หรือไกลพี่เอาดี
แย่แบบนี้แย่แบบนี้แย่แบบนี้แย่ เหมือนจะตายเลย มัวแต่ห่วงกล้วยเนี่ย
ๆใช่
เราต้องบอบช้ำแน่ๆเข้าไปเนี่ย เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่ มากินเห็ดตรงนี้มีเห็ด โอ้ ไข่ชิ้นแรก เฮ้ยมีคน แตก เอ้ย ล้ม
ตายตายพี่ตายตาย
สวย ได้ยาเว้ย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะวันนี้
ไม่รู้โหดขนาดไหนไม่รู้เรา
พี่ได้สไนต้องวิ่งอีกแล้วไทเกอร์ ไปด่วนเลย ไปว่ากัน AK พี่ โอเคมาก
เอเคแรงพี่เอเคแรง
แต่สไนนี่ก็น่าใช้
คือทนายผมก็จะถือลูกซองไม่ทัน
สไนมันเล็งได้อะ เฮ้ยแต่กระบอกนี้ทำไมเล็งไม่ได้วะ เฮ้ยมีคนเหรอ
ไม่เอาเปลี่ยนลูก
อ๋อเล็งได้แล้วโอเค
ในเรื่องไงพี่
กด Ctrl เฉพาะสไนนะ
มันเล็งยังไงอะ
นี่ไงมันจะซูมออกข้างนอก
มันจะมันซูมออกอ๋อ
นิดนึงนิดนึง
เอ้ ย ผมก็นึกว่ามันเล็งแบบมันก็
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนระวังด้านล่างเรามีคน
โผล่
ระวังนะเข้าไปคนเดียวอะ
อะไรผมพี่ ไปออกมา เป็นของ
ตอนนี้เราแบบขอบไว้เลยก็ พี่ว่าพี่ต้องใช้กลว่ะ
ที่ดมหมอกพี่
ต้องมีคนมาแน่เลยเราต้องชนะ นี่ ตรงนี้ไงโดน snipe โดน snipe เอ้ย โดนสองลูกมันน่าเกือบตายแล้วไทเกอร์ ได้ยินเสียงได้ยินเสียงนี่ไง แตก
เอาตายเลย โอ้เอาเรื่องว่ะปืนผมยังไม่ลั่นเลยพี่
ระดับพี่เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งไปขอบขอบขอบ ต้องเล่นขอบเลยก็ พี่ออสไม่อยู่หรอวะเนี่ย
ฆ่าไป3 ตัวเอง
มี
ฆ่าไปกี่ตัวละ
ไอ้นี่ไหม
อะไร
พี่ไปฆ่า50ตัวแล้วเอ้ย5ตัว
พูดโม่เลยโม่
มีไอ้นี่ไหมเทปกาวเทปกาวเทปกาว
อะไรอะไรอะไรเราเอ็นนี่ มีอยู่
อันนึง
มันแบ่งให้กันยังไงอ่ะ
กด alternate
ไม่มันแบ่งหมดเลยนะพี่มันแบ่งหมดผมบอกแบ่งมันแบ่งให้กัน
ไม่ได้ไม่ได้ ไทเกอร์ เอาไป
เฮ้ยไม่มีอยู่
คราวหลังไม่ต้อง
เฮ้ยเหลือห้าคนพี่เหลือ5 คน
เหลือ3คนตอนนี้เหลือ3คนให้มันยิงกันให้มันยิงกัน
player ห้า สามคนสามคน
มันเศษ1คนอะรอมันยิงกัน
คือสไนก่อนผมยิงบี้รอซ้ำนะ
อ่ะพี่กดให้ ยิงให้โดนนะ
โอเคพี่
หลบในบ้านไหม
เผื่อมันอยู่ในพี่
ไม่รู้เหมือนกันไม่เห็น นิ่งๆไว้
ไอ้โผล่มายิงไส้แตก
มันอยู่ขอบบนแน่เลยมันอยู่ขอบบนน่ะ
ใช่พี่วงอยู่กับเราพี่วงอยู่กับเรา
เดี๋ยวมันก็ดันเราขึ้นไป
ไอ้โผล่มาไส้แตกอะบอก
มันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้วเตรียมออกเตรียมออก
ไอ้นี่ข้างหน้า
โอเคซ้ำเลยไหมซ้ำเลยไหม
นี่ข้างหน้าพี่
ซ้ำเลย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 
โดนพี่น็อกเออสวยสวยสวยพี่สวย
โอเคอีกคน
ไอ้ตัด เจ็บพี่เจ็บพี่ยิงนัดนึงยิงนัดนึงพี่ สวย
สวยเย้
เอาเรื่องเอาเรื่องตอนไหนผมอย่างแม่นนี่
วู้ ยอดเว้ย เล่นเว้ย
ยิงโดนได้ไงไม่รู้งงๆพี่
เออเอาเรื่องว่ะ
ได้ไงอะ วันนี้แปลกๆเลยผิดปกติมาก
แบบว่าตาแรกของวันแล้วก็ได้เลย